ปิดสโลดสิย่างไป
สบายดีพี่น้อง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงและเคารพ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับป้าเมาปากแปรที่ซ่องสาวแพงนะคะ วันนี้กะมีอันเรื่องที่นำเสนอ เพราะว่าพ่อป้าเมามายามเนาะ มีพ่อมีแม่เนาะมายาม เป็นพ่อของไอ้ท้าเด้อ เป็นพ่อผู้ทำอิฐเนาะ เป็นพ่อของไอ้ท้าเอง แต่กับพ่อป้าเมาคือกันเนาะ เป็นพ่อคิงๆของไอ้ท้า
เออ
เนาะ นี่แหละนี่ นี่พี่น้องมาชม
สบาย
สบายดี
สบายดี
นี่พ่อของลุงท้าพามวน
พ่อของลุงท้าพามวน
มายามลูก
นี่ อันนี้อ้ายกก นี่ลุงท้าพามวน คือเรื่องเล่าวมันเป็นอย่างซี่พี่น้อง
หน้าตาอีพ่อคือเฮาจ้ะ
เพิ่นแต่งงานกับแม่แล้วได้ลูกผู้เดียวนี่เนาะ ได้ลูกผู้เดียวแล้วได้เลิกกันกับแม่เนาะ บ่ได้เลิกยังได้พี่น้อง เพราะความทุกข์ความยากไปทำงานแล้วติดต่อกันบ่ได้ หายไปเลย
สมัยตะกี้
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 สมัยตะกี้มันวุ่นมันวายพี่น้อง แต่เข้าสมัยอันเพลงกอวิเศษพุ่นแหละพี่น้อง
อีพ่อนี้แต่อีแม่นะว่าผมบอกว่า
แม่น แม่น พ่อนี้จากอีแม่ไปทำงานแล้วไปเลยพี่น้องเอ้ย ได้ลูกเดียว
เจ้าเป็นหยังคือหนีจากเรา
เหตุผลทำอิฐว่า
โดย
ก็ย้อนความหนุ่มแล้วก็ไปตามวัยหนุ่มเนาะ ไปรับจ้างทำงาน
นั่น
ก็เลยบ่ได้มาเลย รอคันบ่ได้ก็เอาผัวท่าก่อน
ส่งคือขนองแน่เนาะ
ก็เลยได้ลูกได้เต้าตื่มเนาะ
โดย
ได้ลูกได้เต้านำกัน มากันยังฮักแพงกันคือเก่า
โดยเข้ามา
ฮักเต้า
เข้ามา
เนาะ
นี่สบายดีเนาะ สบายดี อันนี้แม่เนาะ
สบายดี
อันนี้แม่ แม่น้ำกันเนาะ อันนี้
เอ้ย แม่น้ำกัน
แม่น้ำกันเนาะ มากับพ่อนี่แหละ มาแต่เวียงจันทน์
ยังมี
มายามลูกยามเต้า
มายามลูก มายามลุงท้า แล้วก็มายามลูกพี่เลยเนาะ ป้าเมาน่ะมีหลายพ่อหลายแม่เด้อ น้ำกันพ่อแม่น้ำกันเบิดพี่น้อง
มีฮอดสามพ่อ <laughs> บาดนี้
สามพ่อสามแม่มาบวกกัน
ก็หลายไป 20 30
หลายพี่น้องเอ้ย ฮักบ่ได้เป็นหยังได้ฮักแพงกันเนาะ ไปมาหาสู่กันเบิดทุกคนบ่ได้เป็นหยังเนาะ พ่อแม่คือกัน ฮักเหลือสองคนนี่แหละพี่น้อง เหลือแม่ผู้เดียว เหลือพ่อผู้เดียว ใกล้หาผู้เสียชีวิตเบิดแล้วเนาะ อันกับพ่อของไอ้ท้ากับพ่อน้ำกันเบิดทุกคน
พ่อน้ำกันเบิดทุกคนวะ
แม่นี่กับแม่น้ำกันเบิดทุกคนอีก โอ้ย เรื่องเล่ามันหลายพี่น้องเอ้ย เล่ามื้อหนึ่งก็บ่เบิด ประวัติหลายเนาะ
เอาแม่จับกล้องให้นะฮั่น ขายโฆษณาแป๊บ
มื้อหนึ่งก็บ่เบิด
เขียนจับกล้องให้แม่เพิ่นเลย
แม่น
เออ จับ เออ มือข้างนี้จับ ค่อย
ท้าวแดงน่ะเพิ่นเข้าซ่องเรื่อยอยู่ดอก
นี่ เออ
จักอยู่
นี่แหละ
เนาะ อ้าวน้องชายข่อยเด้สะบัดบ่เห็นมาเข้ากล้องนำข่อย
อะไร
มันนอนละง่างอยู่
อืม
ใช่ข่อยนี่
แนะนำอีก
แม่นอันนี้นั่งลง
สบายดีไหมพี่น้อง
อันนี้คือน้องชายสุดหล่อก็ได้นี่ได้
เราจะมีสกินนะ
หล่อบ่มีสกินพี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้อง
อ่า
อันนี้หล่อแบบนี้นะมีลูกหนึ่งคน
ลูก
เนาะ
ว่าเป็นแม่
มีลูกหนึ่งคนแหละได้นี่ เป็นสั่งซักลายเนาะเพิ่นก็เปิดซ่องคือกันซ่องหยังก็
สั่งไร
ช่างไรฝากติดตามหน่อยเด้อ
ฝากติดตามเลยพี่น้อง
ฝากติดตามช่างไรหน่อยเด้อเป็นน้องชายของป้าเมาเองเนาะเพิ่นเป็นสั่งซักลายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นน้องชายต่างพ่อต่างแม่เลี้ยงแต่น้อยๆแม่ทุ่มเลี้ยงแต่น้อยๆอยู่นำกันมาแล้วพ่อก็มาเสีย
เคยเขาซ่องอยู่
แม่นแม่นเขาซ่องตลอดแต่ว่าบ่ได้เว้ารายละเอียดสู่เพิ่นฟังมีแต่ว่าน้องแม่นเพิ่นก็สนใจว่าคือพี่น้องหลายแต่
เพิ่นอยากพัง
แม่นติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามลงไปพี่น้อง
ยังมีเรื่องเล่าหลาย
เรื่องเล่าหลายเราเบิดมือก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
เออน้องชายสุดหล่อนะคนนี้นะ
ครับ
บ่ธรรมดาพี่น้องอันนี้เท้าแดงตาตีพี่มาเดี๋ยวนี้ อันนี้กะหล่ออยู่ว่าพี่น้อง มันคือตาตีแท้
เจ๊แต่บอกว่าเต้ก็ป้าเมาเขาวะ
อันนี้นั่น
บ่มีคนเน็ต
น้องชายพ่อแม่เดียวกันเนาะอันนี้นะ
หอยลักเก็ตใส่บ่ได้ดอก
แม่นเท้าแดง
ละเก้าละเก้า
เป็นอีหยัง
ใส่ได้แหละ
เป็นช้าง
เป็นช้างอันนี้เป็นช้างเปลี่ยนล้อโหลดเนาะ
โดย
ขายยาง
ขายยาง
ปะยางปะยาง
แม่นปะยางเปลี่ยนยางเนาะ
ปะยางเปลี่ยนยาง
ยางไปหัวกันได้มาแล้วสวรรค์ไปเลย
เออ
แม่น
ถ้ายางไปหัวบ่
แม่น
ถ้าอยากเปลี่ยนยางให้มาหาเพิ่นได้ ทางไปสวรรค์
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ FC ที่อยู่ประเทศลาวเนาะฝากอันใครอยากซักลายนะสั่งลายเด้อพี่น้องซักคิ้วค่ะซักคิ้วก็เป็นนะคะ
อืม
ได้แม่นสั่งลาย
เดี๋ยวนี้
ถ้าเรื่องโหลดนะคิงโหลดนะพี่น้องแม่นสั่งแดง
ผู้นั้นนั่น
ถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อผ้าสวยๆผู้หญิงนะคะ ช่างเมาค่ะ ช่างเมาปากแปรค่ะบ้านน้ำมง ช่างเมาปากแปรบ้านน้ำมง ติดต่อได้ค่ะ
ถ้าพาหิวข้าวหิวน้ำได้เอ้า
ถ้าใครหิวข้าวก็มีนะคะ
เซเว่นบ่เลยนะ
ลุงท้าพาหมวน
สวรรค์เขตพี่น้องตลาดลักแปดไปเด้อบืดเข่า
นั่นพี่น้อง
ข้าวสารกับซุปมีเมื่อ
นั่นมีเบิร์ดได้พี่น้อง
เดี๋ยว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 
นั่น
แกงหน่อหมกหน่อไม้
ยาวเชิญทั้งนี้เด้ออยู่ตลาดลักแปดพี่น้อง พี่น้องทั้งไทย
มุกทหารมาแท้ครัวไข่ไดโนเสาร์อะไรพี่น้อง
นั่นพี่น้องครับโควิดเบิร์ดนะพี่น้อง ยินดีต้อนรับค่ะ ติดต่อมาทางป้าเมาก็ได้นะคะ ปากแปรยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าไม่รังเกียจว่าบ้านเนี้ย จะนอนได้หรือเปล่าคะ มีแต่แมงมุม
แต่ยุ่งบ่
ยุงกางมุ้งค่ะกางมุ้งก็ได้ ถ้าไม่รังเกียจว่าบ้านนอกคอกนา ก็เชิญค่ะยินดีต้อนรับ ข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องอุดมสมบูรณ์ให้มาแหวะลุงท้าพามวน
หากใครต้องการมา หากใครต้องการหางงัวกับมาหาประดำ
อืม เออ
อันนี้เขาเจ้า
เพิ่น
ถ้าไผต้องการหางัวตอนนี้โอ้ยสาวร้ายพี่น้อง
เออเพิ่นกะขายทำมาหากินนี่แหละอยู่ในเมืองในนาบ่มีไร่มีนาเนาะ
แมน
บ่ได้เฮ็ดไร่ใส่นา
บ่แม่นบ่มีไห้มีหน้าประดำจะสั่งว่า
หา มีอยู่เพิ่น
หน้ามีเพิ่นหักบ่เฮ็ดอยู่กับสาวแพงนี่เด้
ไปทำมาหากิน เออเพิ่นมาทำมาหากินอยู่
เพิ่น แนวนี้พี่น้อง
เมือง
แนวนี้พี่น้องเพิ่นบ่แข็งแห้งลุงท้านี่
อืม
ย่านปิง
สิมา ย่านปิงสองมาบ่แข็งแห้งสิไป
อืม
ไทยรถไทยนั่นยกนักเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
ไถนา
3,000
เพิ่นก็
เออ
เดี๋ยว
เลยเปลี่ยนอาชีพไปเป็นหนึ่งข้าวขายพี่น้อง
เดี๋ยวอาชีพได้
เออแม่นความป้าเมานั่นแหละป้าดำว่าบ่เป็น
เนาะ โอ้ยเว้าก็บ่เป็นบ่มีไห้มีหน้าบ้านมึงบ่หน้ามีอยู่
เป็นตาอยาก เป็นตาอยากตีปากป้าดำเนาะ
อันนักแต่คิ้วนะเว้ายังก็บ่เถิก
เว้าหยังก็บ่เป็นสิมาชั่ว
แม่บ่เทินนี่ แม่ซ่า
<laughs> เว้าหยังก็บ่เป็น
จะชัดแล้วงัวจังบ่เห็นน่ะไปหางัวก็บ่เห็นก็มันนักแต่คิ้วน่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว
แม่ซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าเอาน้ำ
เอาเว้าสิ
อาชีพอะไรเนี่ยอาชีพเป็นผู้น้องสุดจะเนี่ย อาชีพอะไรกันกับมาลบปิ้งออกจากคิวอีแม่เนี่ย
มองเด้อว่าหลบปี
ช่างไงเธอนะเธอทำยังไงคิ้วเป็นปิงเลย เธอมาทำใหม่แล้วนะ
เป็นติงแล้ว เขามีแต่ติงกับติง
<laughs>
โอ้ยอย่าติงอย่าติงเจ็บเจ็บอยู่
ทีเลอร์อันนี้นะ
เธอไปทำให้เป็นปิงทำไม
เดเตมิ่ง ตอน
คิ้ว
เขา
นั้นที่สร้างใหม่ได้
ซี่เธอน่ะ
เขาสิมาตักอยู่บ่แต่ทำอีทพี่น้อง
ตอนนี้
พี่น้อง
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้บ่าวไล่เพิ่นก็ซักงามแล้ว แต่แรกอันนี้
ทำอิฐเนาะเฮ้ยถึงอิฐอ่อนเนาะ
ทำอีทเพิ่นแต้มคิ้วบ่เป็นพี่น้อง
แมน
ก่อนคิวครับ
แม่บ่าวเทินก็เลยลองโลด
อะไร
เดี๋ยวไปแปลงใหม่
อันเป็นหนู
เป็นหนูลองยา
อันเป็นหนูทดลองนะคือแม่บอกเธอเป็นคนแรก เจอออกมาคือปิง
ต้องเอาพี่น้องตัวเองพี่น้องเอ้ยมาทดลอง เอาคนอื่นเขาก็มาทดลอง
เธอไป
โลด
ให้
เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้นะ
แม่บ่าวเทินเราอยากงามก็ฮอดบ่ได้งามซ้ำพี่น้องเอ้ยมาปีงจับซ้ำอุ้ยจะแม่นจ้าจักเทศใด
สี อย่างดีนะเฮ้ย
สีปะสีอย่างดีบัดนี้บ่ลบบ่หยังจักเถื่อพี่น้องอยากให้ลบก็บ่ลบอยากเปลี่ยนใหม่ก็ได้
สีมาจากประเทศไทย
บ่ลบเลยมันดำคือลือ
อุ้ยจะแม่นจ้า
หลบได้เยอะจังเลย
บ่ได้
อ้าวพี่น้อง
โอ้ยก็ซ้ำนี่แล้ว มันก็งามซ้ำนี่แล้วมันไปแปลงใหม่
หลบก็มาได้มาดิ
พวกเขาบ่อยากหลบนะซักแต่เดียวบ่หลบกัน
เออผู้เขาบ่อยากลบนะพันลบดีแท้ๆเท่าใดรอบเท่าใดน่ะประดำน่ะโอ้ดีขนาดบ่มีลบ
พี่น้องคิ้วป้าดำน่ะบ่เป็นไผอื่นไกลช่างไร ป้าดำเป็นหนูทดลองครั้งแรกเลย
แต่ก็ยังนั่นแม่คิวน้ำตาจะกลับไปบ่ได้คือเก่าคิว
อ๋อ
มันก็เกลี้ยงซ้ำนี่แหละว่ามันก็เกลี้ยง มันก็ดีเลยเห็นบ่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เห็นยังเป็นแน่แหละอะไร
โอ้ย
ขอบใจ
ฮะ
นี่เพื่อผู้นี้อยากไปซัก
ที่ให้กำลังใจเนาะ
เอ้าไปแปลงเดี๋ยวสองแล้วมันจะงาม
สบายดีสบายดี
อ่า
มันงามเลยดิ
นี่เด้
สามเถื่อน้ำเบียดกันหางมัน
เข้ามาสิ
เบียดกูกับแปลงน้ำเบียดกับแปลง
เดี๋ยวไปเตรียมอาหารกันกินเด้อลุงแหล่
เฮาอยาก
เด้อ
เฮาอยากซักคิ้วแต่เฮาอยาก
โอ้ยตายังลอยอยู่พี่น้องเอ้ยมาแต่หางัวใหม่ๆเบ้ยกำลังใจอยู่ใกล้
โอ้ยบ่ว่า
ลงเช้าเมื่อย
ป้าเมาอิจฉานะ
เก็บในห้องนึงนะอิจฉาด้วย
ฉันอิจฉาเธอ
จะในร้านไส้อยากได้เมีย
ฮะ
เพราะว่า
ซี่ครับเท่าไรอินซี่นะ
จักนาทีเลย
อันนี้บ่อนไก่ว่าใช้ตัวนี้
บ่าวน้ำเทินเนี่ยเจ้า เจ้าหมูวิวเจ้านะบ่าวน้ำเทินนะพี่น้องเอ้ย
ไก่ว่าใช้
ป้าเมานะคันมีใบยองย่อนี่สิติดให้ใบอันใบยองย่อขี้ข้านเขาเห็ดอยู่บ่พี่น้อง
เหตุคือการเหตุคือการ
ใบยองย่อต้องใจขี้ข้านเขาเห็ดอยู่บ่คือบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
มีแต่
มีแต่เชิญละเชิญแต่ความดุหมั่นขยันเพียร
นี่นาย
เออ
เอ็ดเอา
โอ้ยไผสิเฮ็ดให้เฮาเนาะคันมีนี่สิให้บ่าวน้ำเทินพี่น้อง
นั่นแหละกับเจ้าและเอ็ดเถอะ
มื้อก็บ่ได้คลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่แท้น่ะบ่ได้อึดได้อยากแนวสิลงให้พี่น้องเบิ่งไปหางวดแต่ละมื้อละวันน่ะบ่ได้อยู่ได้เศร้าพี่น้อง
มื้อนี้ได้จะคลิปบ่เทิน
ในคลิปเดียว
เบิ่งแม่พี่น้อง
ไปหางัวจนเมื่อยแต่คลิปเดียว
นั่งเล่นห้ำตัวเองบ่มันจังบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งนะโทษโทษนะพี่น้อง
กล้องเอาบัตรกล้องเอาบัตรบ่คือผู้อื่นพี่น้องเอ้ยกันย่างก็ได้
เออ
กล้องบ่เทิมนั้นบ่คือผู้อื่น
กล้องสั้น
ย่างก็บ่ได้นอกจากนั่งอย่างเดียว
ไปบอกดอก
ถ่ายได้
ต้นน้อยๆ
ไอแดงคือบ่ไล่มาเบิดแมงวัวน่ะ
ดอกช้างนี่ในหัวปะตอรี่นี่
อ๋อหมอก
ลายพอดีเงินน้อยๆ
น้ำยังหวะนี่
มันบ่ทันลายอ่ะนะต้นนี้ลายกว่าของปะตอรี่
ไปเบิ่งงัวน่ะเป็นได้หามไปเบิ่งงัวน่ะบ่แม่นซั่นบ่
มันบ่ลาย
หลายโพดงวด
โอ้
ไปได้กันนั่นนั่น
ย
นั่นไปจน
จะแม่น
สำเนียงเป็นมุมไป
จะแม่นเมื่อยจิตเมื่อยใจเด้เนาะ
เอานั่นนี่เอานั่นนี่
เมื่อยเด้ผู้ใดมาหากะ
ง่ายๆโลดผู้ไปนี่ไม่รู้จักงู
มา
แต่ว่างู
ผู้ใดมาเว้าให้พังกะบ่มีบ่แซทางใดเลย
จักอยู่อะไร
ประดาเมื่อยล่าเด้พี่น้องเอ้ย
มาทอดกิน
ปะดำเพิ่นเมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้ง
กูน่ะใช้รถเด็กไอ้มายืมรถนะ
เฮ้ยไม่กินหมากส้ม
ได้มาชม
เบิ่งสิพาไปเบิ่งไปชมทั้งวันพี่เนาะบ่ทัน
น้ำบ่อเล่า
มัวแต่ส้มแซวกันอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง
บ่น้ำบ่
วันนี้ไปทั้งพี่สะใภ้กับพี่นางเนาะ
เสียแล้วแล้วเขามา
ไปเบิ่งทั้งพี่นางเพิ่นเห็นหยังเนาะอึกกระถึกป้าเมามากอะถ่ายคลิปเนาะพี่น้องอยากทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าไผเป็นไผมาจังใดพี่นางสบายดีพี่นาง
ไปดีพี่น้อง
พี่นางคอยคนงามได้พี่น้องเลยเพิ่นคนทั้งอันคนทั้งหยังก็พี่
จากทางเหนือบ่ทางใด ไกลเวียงจันทน์พู้นนะ
อีหยังก็วังเวียงบ่หรืออีหยัง อีหยังซะ
โพนโฮง
โอ้
ทางโพนโฮง พี่น้องพัดสิบ่ฮู้เนาะ อันไปทางวังเวียงหั่นแหละ หากบ่ฮอดวังเวียง จักสิว่าแนวใด
ผู้งามบ่พี่น้อง พี่นางป้าเมา พี่นางป้าเมาผู้งามเนาะ หากเพิ่นบ่อยากสู้อันกล้องปานใดเนาะ เพิ่นบ่คือป้าเมาได้
หลายแล้วจะบ่อยากสู้
งามมาแล้วซ้ำนี่ เอาให้เบิ่งให้ส้มซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิครบแล้วแหละ ครบคณะเนาะ พี่น้องมาหัก อันหักเอื้อยไผ่น้องไผ่นะมาบ่ทันครบ หักพี่น้องมานี่ครบเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่ จะเล่หมากม่วงมาติอันนี้
บ่ ลักโซ่ไปเอา
อ๋อ ว้า หมากม่วงอันหอมพี่น้อง หมากม่วงป่า นี่นะ น้ำลายแตก น้ำลายไหล สำหรับคลิปนี้กะ อัน ให้พี่น้องทำความรู้จักกับพี่น้องของป้าเมาเนาะ แต่ละคนละคน แล้วก็พ่อแม่เนาะ ให้พี่น้องเด้ แม่น เพิ่นมาเยี่ยมมายาม แล้วก็เรื่องงัว มาเรื่องงัว จุดพิเศษแม่นมาเรื่องงัวป้าดำเด้อพี่น้องเด้อ งัวป้าดำบ่เห็นก็เลยให้พี่น้องมารวมตัวกันว่าเอาจั่งใดดีเนาะ
สุดท้ายมาหาน้องอีก
แม่น มี FC เพิ่นบอกว่าไปหาเบิ่งหมอแล้วบอกก็สิไปประมาณนั่นแหละพี่น้อง หักหมอธรรมเนาะ
สบายดีพี่น้อง พี่น้องมาก็ฮ้องบ่ได้ออกไปหาพี่น้องเอ้ย
บ่ให้ออกดอก เพิ่นอยู่กำ
ยื้อหยองยื้อหยอง อยากออกไปหาอ้าย อยากไปเบิ่งเนาะ ป้าเมาว่า โอ้ย ฟังเป็นตาม่วน
เป็นตาม่วนบ่สะแพง
สุดท้ายก็พี่ คือนี่น้องหลาพี่น้อง
แม่น ผู้นี้น้องหลาเนาะพี่น้องเนาะ
อันนั้นมีแต่เอื้อยแต่น้อง
แต่ว่าพี่น้องผู้ต่างพ่อต่างแม่นะยังอยู่ปากเซ ก็คือแม่ของสาวซุยนั่นเองเนาะ
แม่น
สาวแตะอยู่ปากเซ
แม่สาวซุยน่ะก็เป็นอ้ายของเอื้อยของผู้สักลายเนาะ
แม่น เป็นเอื้อยผู้สักลาย
แม่น เลี้ยงใส่กันแต่
แม่น แม่น
อ่ะ ไปแล้วให้ป้าเมาเล่าให้ฟังอีกเนาะ
อ่ะ ติด
รอชมคลิปหน้า
แม่น แม่น
สบาย
รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายขออวยชัยอวยพรให้พี่น้องจงโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ความรุ่งเรืองในชีวิตการงานการเงิน ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สบายดี